สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งวันนี้ EP 12 นะ ใช่ วันนี้เราจะมาทำฟาร์มข้าวดิขยาย ดูสิ วันๆต้องมานั่งเก็บ ต้องมาขยายเพิ่มเติมนะครับ ฟาร์มข้าวของเราก็ผลิตใช้ได้อ้อยเหมือนกันนะครับผู้ชม และต้องมานั่งเกี่ยวแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่า creeper มาระเบิดก็จบข่าวนะ เราก็จะมาขยายฟาร์มข้าวนะครับเพราะว่าเมล็ดอะไรของเราเยอะมาก แล้วก็อ้อยนี้ต้องตีนะครับผู้ชม นี่แล้วก็โซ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 เอ้าพังเดี๋ยวขอไปค้าใหม่วัวมันก็เยอะเกินนะครับ ก็เลยผมเอาวัวปล่อยปะสักนิดนะครับ มันจะค้างเหล็กนะ หรือว่าเราจะฆ่านะ โอเคแล้วก็เรานี่เราไปขุดแร่มานะครับ อันนี้ไม่ได้เอามานะครับ พบนะ แต่ว่าแร่เหล็กเราไม่ได้พบเลย แร่เหล็กอยู่ไหนนะ อยู่ในนี้ ใช่ แร่เหล็กของเราอยู่50เราได้ขุดด้วย ลืม แล้วก็เอาไม้มาสักหน่อย แล้วก็เสียงอะไรขอไปด้วยนะครับ เพื่อนบ้านข้างๆชิดๆใกล้ๆจะมีงานนะครับ ก็จัดไม่เยอะเท่าไหร่เพราะช่วงนี้มันช่วงอันตรายนะครับ นี่เราไปดูกัน โอ้โอ้นี่ก็ทุบฟาร์มอ้อยไปเลยสร้างกัน ให้มีงบประมาณก่อนนะ ผมต้องปลูกเมล็ดซีดอันนี้ให้เยอะสุดนะครับ เพราะว่าเราจะเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะ แครอทด้วย ค่อยมาดูกันนะอาเจ้าหมูก็กินในนี้สายนี้นะครับ ขยายได้สักเท่านี้ อันนี้เป็นทราย มันต้องมาขยายตรงนี้เพิ่ม นี่นะครับ แล้วก็ผมใกล้จะลาแล้วนะครับ แค่นี้ โอเคเจให้เสร็จสตอรี่ ปึ๊บ ปึ๊บ โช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  โอเคลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ด้วยสำหรับ EP 12